สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและก็ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้กันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ก็ต้องไปทำภารกิจเกี่ยวกับ การทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้องนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆและทุกคน ไปรู้จักกับ ว่านเสน่ห์จันทร์แปลกๆที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็น่าสะสมหรือว่ามีไว้ในครอบครองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูชนิดแรกกันเลยนะครับเพื่อนๆชนิดแรกนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำป่าด่างกลายนะครับ ลักษณะของเขาใบของเขาก็จะขยุกขยิกแล้วก็แปลกๆนะครับแล้วก็มีความด่างอยู่ในตัวด้วย เสน่ห์จันทร์ดำป่าด่างกลายชนิดนี้เป็นไม้ป่าที่ค่อนข้างจะหาพบเจอได้ยากนะครับ น้อยคนนะครับที่จะมีไว้ในครอบครอง แล้วก็สวยงามแล้วก็มีราคาแพงด้วยนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์ดำป่าด่างกลายชนิดนี้ ต่อไปชนิดที่สองนี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ป่าด่างฟลูมินนะครับเพื่อนๆ ลักษณะของเสน่ห์จันทร์ป่าด่างฟลูมินนี้ ใบของเขาก็จะมีเม็ดมิ้นเกิดขึ้นมากระจายอยู่ทั่วใบเลยนะครับคล้ายๆกับเสน่ห์จันทร์บุษราคำมิ้นนะครับ แล้วก็จะมีกระดูกใบนะครับเป็นสีเขียว ปะปนกระจายออกไป ทั่วๆใบเลยนะครับบางใบก็น้อยบ้างบางใบก็เยอะบ้างนะครับ บางต้นยอดอ่อนของเขาออกมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเพื่อนๆแต่สำหรับบางต้นยอดอ่อนที่เขาออกมาใหม่ๆอาจจะเป็นสีชมพูนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเสน่ห์จันทร์แต่ละชนิดนะครับ สีของยอดอ่อนอาจจะไม่เหมือนกัน เม็ดมิ้นท์ในเสน่ห์จันทร์ป่าบางต้นนี้ ยอดอ่อนๆออกมาบางต้นอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่พอใบแก่ขึ้นมาเม็ดมิ้นท์ก็จะปรากฏชัดเจนแล้วก็เห็นได้ชัดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ต่อไปชนิดที่3นี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ป่าด่างประกายทองนะครับเพื่อนๆสำหรับเสน่ห์จันทร์ป่าด่างประกายทองนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับกับเสน่ห์จันทร์ป่าด่างฟลูมิน แต่เสน่ห์จันทร์ป่าด่างประกายทองตรงเส้นกระดูกใบของเขาจะไม่มีเป็นสีเขียวนะครับ ของเขาจะเป็นประกายทองทั้งใบเลยนะครับ ใบอ่อนๆของเขาออกมาก็จะเป็นสีเหลืองประกายทองชัดเจนเลยนะครับแต่พอใบแก่ขึ้นมาสีเหลืองนั้นก็จะจืดชืดลงนิดหน่อย หรือว่ากลายเป็นสีขาวไปนะครับเพื่อนๆ ต่อไปชนิดที่ 4 ชนิดนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันนาคด่างเหลืองนะครับ สำหรับเสน่ห์จันนาคด่างเหลืองนี้ ปกติก็จะใบของเขาก็จะคล้ายๆกับเสน่ห์จันนาคทั่วไปนะครับ แต่ว่า สีของเขาจะคล้ายๆกันนะครับกับเสน่ห์จันทร์บุษราคำด่างเหลือง หรือว่าอัญมณีสีเหลือง นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ สีของเขาสวยงามแล้วก็ค่อนข้างจะหายากมากเลยนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์นาคด่างเหลือง ชนิดที่ 5 นี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นาคด่างชมพูนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์นาคด่างชมพูก็จะคล้ายๆกันนะครับกับเสน่ห์จันทร์นาคด่างเหลืองแต่ก็จะแตกต่างกันก็ตรงที่สีสันเท่านั้นเอง สำหรับเสน่ห์จันทร์นาคด่างชมพูนี้ ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่หายากแล้วก็มีราคาแพงด้วยนะครับ มีน้อยคนนะครับที่จะมีไว้ในครอบครองก็เป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปชนิดที่ 6 นี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมนี้ก็จะเป็นว่านที่กลายมาจากเสน่ห์จันทร์ขาวมีกลิ่นหอมเหมือนกับเสน่ห์จันทร์ขาวทุกประการเลยนะครับ แต่ของเขาก็จะมีก้านเป็นสีเขียวแล้วก็มีกระดูกเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับแล้วก็มีใบเป็นสีเขียวเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็มีราคาแพงด้วยนะครับราคาก็จะเท่าๆกันกับเสน่ห์จันทร์บุษราคำด่างเหลืองเลยนะครับ ชนิดที่ 7 นี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์มโนราป่าด่างนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์มโนราป่าด่างนี้ก็จะมีทั้งด่างเหลืองแล้วก็ ด่างขาวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่สวยงาม ค่อนข้างจะหายากแล้วก็น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์มโนราป่าด่าง ต่อไปชนิดที่ 8 นี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้ก็กลายมาจากเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ที่มีใบสีขาวเยอะกว่าสีเขียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแคระแกรนแล้วก็เติบโตได้ช้ามากเลยนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลาย ต่อไปชนิดที่ 9 เป็นชนิดสุดท้ายนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ด่างแปลกๆที่เกิดจากการกระทำของฝีมือของมนุษย์เรานี่เองนะครับเพื่อนๆเพื่อจะเอาไปหลอกขายคนอื่นเขา ว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ด่างแต่ความจริงแล้วก็เกิดจากการใช้ยาฆ่าหญ้านี่แหละครับ ทำให้เขากลายพันธุ์แล้วก็ มีสีสันอย่างที่เห็นแบบนี้ไม่เรียกว่าเป็นการด่างแท้นะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้